ข้าวเย็นวันนี้ขอเมนูง่ายๆ มาก็จัดออมุกให้เลยหนึ่งชุดใหญ่หนึ่งแพ็คสำหรับสี่คนของวันนี้ เติมน้ำลงไปในหม้อ ซุปเขามีมาให้ในซองนะ จริงๆเขาให้เอาลงทั้งซองขาวๆ ออมาตัดผิดก็เลยต้องได้เท ออมาตัดออมุกมาให้ชิม อืม อร่อย ออมุกก็จะสไตล์ลูกชิ้นปลาบ้านเราเลยทุกคน ซุปเดือดแล้วเอาออมุกลงไปเลย ออมุกก็จะผสมมาเยอะๆนะ มีแท่งกลม มีเป็นแผ่นสามเหลี่ยม อะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็ชิ้นใหญ่ก็ตัดลงไปนะ รูปทรงคนละแบบแต่รสชาติคล้ายๆกันเลย ซุปก็จะออกหวานๆนัวๆสดแล้วชื่นใจ เมนูนี้กินช่วงฤดูหนาวก็คือสุดยอดเลยทุกคน เบนก็จะจัดโต๊ะรออมมานะ บ้านก็จะมีช้อนประจำตำแหน่งของใครของมันนะทุกคน เสร็จแล้วจ้าพร้อมทานใส่ต้นหอมลงไปด้วยสีสันน่ากินมากๆได้เยอะมากๆ เต็มหม้อเลย ขาดไม่ได้เลยก็จะมีกิมจิแล้วก็ซอสสูตรเด็ดของออมม่าเป็นซอสคังจังนะ ซอสตัวนี้กินกับไก่ตุ๋นโสม แล้วก็ออมุกอร่อยมาก จะออกเผ็ดๆนัวๆ คนทำขอชิมก่อน เอามากินเป็นคนแรกเลย อร่อยไหมเอามา เอามาบอกมาชิโซโยโอป้าเพิ่งออกกำลังกายเสร็จนะคะ ระบบยังไม่คงที่กว่าจะเรียกมากินข้าวได้แหมลีลาเหลือเกินพ่อคุณ เมนูนี้เบนกับโอป้าชอบกินกับข้าวมากๆ ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะทุกคน